ภาษาไทยวันนี้
ปอไม่เห็นตั้งแต่โคนเลย
ขอเสนอ อักษรพอพาน
เอาเขาบอกโต
พอพานวานตั้ง
อ้าวไหนบอกว่าโตก
โตไม่ใช่พาน
นี่พานภาษากลาง ภาษากรุงเทพเขาเรียกพาน
ไม่
พอไปอยู่ใต้เปลี่ยนครับเปลี่ยน
ผ่านมัน ไม่ผ่านมันเป็นกันเดเดียผ่าน
No นี่พานนี่
นี่
this is a พาน
อันนี้คือพานใหญ่ นะพานใหญ่นั่นพานเล็ก
โต
พอไปอยู่ใต้เขาเรียกโตก you know โตก
ปอมปอมให้เขาเห็นแขนแขสวยๆนี่
ออกเสียง you know โตก
ปอมซูมซูมเข้ามาสวยๆนี่
โอตกโตกนี่ โตกนะ
นั่นปอมดูติตรงนั้นสวย
นกนกปังสวยจังเลยนกมาดูสิปังนกผมสวยจังเลยเห็นไหม
เขาไว้เวลาไปบวชนาควันเนี้ย นะเขาทำ
ใส่ผ้าไตร
เห็นไหมเห็นไหม
เอาใส่ไอ้ดอกไม้ธูปเทียนเลย
อายาแกะออก
แล้วก็แห่กันเลยถึงมองมองถึงมองมองถึงถึงมองถึงมองไงเต้นไปนี่ต้องจับไปกันนะแม่พลัดนั่นเหลิน เหลินนั่นอืมนี่อย่างนี้เขาเรียกว่าโตก you know จบคลิปเท่านี้นะ อย่าแบนกูนะ